สวัสดีค่ะ ร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์ธาตุพนมจ้า วันนี้นะคะเราก็โอ้โห จัดร้านแล้วจัดร้านแล้วมาแล้วนะคะน่องติดสะโพกชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะโอ้โหน่ากินมาก อันนี้ก็เป็นโครงไก่นะคะ อันนี้ก็คือโครงไก่บดไปแล้วนะคะ นี่เลยเผื่อลูกค้ารีบนะคะ เราก็เลยแบบมีบริการบดไว้รอด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบบางคนที่ไม่ชอบแบบบดนะคะ เราก็มีแบบทอดนะคะกรอบๆนะคะ นี่เลยค่ะ มันน่ากินมากเลยนะคะ อื้อหือร้านเราก็พร้อมขายแล้วนะจ๊ะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ วันนี้อากาศร้อนมาก นี่เลยนี่เลย
ที่ยังไง
นี่เลยค่ะ โอ้โห
ใหญ่เนาะ ชิ้นใหญ่มากครับวันนี้ น้องตีสะโพกสีน่าทานมากกรอบ
กรอบไปใช่ไหมคะ
นะครับได้ครับ โอ้วันนี้น่องชิ้นใหญ่เลยครับบรรยากาศคึกคักมาก
น่ากินมากๆเลยค่ะ
น่องใหญ่มากเลยครับผม น่องโอ้โหโอ้โห น่องใหญ่มาก
ไม่ใช่ อันนั้นน่องขาคน
เขาว่าน้องนี่น้องนี่ท่านน้องนี่
นี่เลยค่ะน่ากินมากเลย แล้วก็
ตัวนี้ไหมใหญ่ๆไหม
ทอดไก่หลังร้าน เราเตรียมน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็พร้อมขายกันแล้วนะคะ ใครที่แบบ
แน่น้ำจิ้ม
ผ่านไปผ่านมานะคะ เราก็มาอุดหนุนร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์ได้นะคะ ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ คือแบบมันอร่อยมากเลยนะคะทุกคน ทุกคนต้องมาชิมไก่ทอดไหมจ๊ะ ไก่ทอดอร่อยอร่อยค่ะ เละเข้ามานะคะ เละเข้ามาค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ แบบหิวหิวหิวเลยทุกคน ดูกันชัดเลยค่ะ ใหญ่มาก โครงโครง โครงร้อนๆกินกับส้มตำอร่อยมากนะคะทุกคน อื้อหือ อยากให้ทุกคนได้มาชิมนะคะว่าไก่ทอดบ่าวเบียร์อร่อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ รากผักชีเหรอ อือหือ น่ากิน น่ากิน นี่ก็คงสำหรับน้องๆ
ไก่ทอดแร่ๆจ้า
ทานไหมคะ ทานไหมจ๊ะ อร่อยนะคะ แวะก่อนได้ค่ะ
มีจ้ะ
มีค่ะ เท่าไหร่จ๊ะ
ข้าวเหนียวสิบบาท
ข้าวเหนียวสิบบาทค่ะ
เอาโครงไก่โครงหนึ่งค่ะสับละเอียดเลยนะคะ แบบนี้เหรอคะ
จ้า
ค่ะ อ๋อมันละเอียดได้กว่านี้อีกไหมคะ ค่ะ มันได้แค่นี้เหรอ ได้แค่นี้เหรอคะ ถุงละโลเอ้ยถุงละโตค่ะถุงละโต เราค่ะ ส่วนเรา
เอาไหมคะ หรือจะสับใหม่
ค่ะ
จะบดใหม่
ไม่เลยค่ะค่ะ
<laughs> มันไม่ละเอียดปะ หรือจะสับ
เอาข้าวเหนียวเลยค่ะ
สับก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่า
ข้าวเหนียว
สับเอาไหมคะ
ก็มันจะมีนะน้องน้องหมาไปกินเพื่อติดลองเนี้ย
มายังกินเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ ข้าวเหนียวเหรออ่ะข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียวด้านนี้เลยจ้า นี่เลยค่ะ ตอนนี้ปีกก็ออกมาแล้วนะคะ ปีกมาแล้ว ปีกมาแล้ว
ยังไง
ปีกชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ปีกมาแล้ว มาแล้ว
ยังไง
น่ากินมาก โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า